เอ้ยนะมาแต่ไกลเลย เอาหาย ไหนน้อง มาแล้วนะ มาแล้วโอบอ่ะ น้องมาแล้วเห็นไหมน่ะ เลยร้องทำไม เลยร้องทำไม ไปเลย ยายอุบมาแต่ไกลอบอ่ะอบกำลังขี่รถมาครับไกลๆเลย เอ้ยอ่าน ผู้สาวขี่รถไกลนะไกลเลย ผู้สาวทำหน่อยอะไรนี่ ไหนอบอยู่ไหนอบ ร้องไห้ ร้องไห้ เอ้ยเหรอ ไหนอบอยู่ไหนตาอบมาไป ไปพี่บัวขี่รถไปตาอบมาไป นี่อบขี่รถจักรยานมาแล้วนี่อบ อบไปอบ อบ เฮ้ยขี่ไปเผื่อแล้วไปตามอบมาไป เอ้ย เอ้ยนะเอ้ยมีแต่คนหักเอ้ยน้องเป็นไรดูน้องดูน้องหน่อยฮะน้องเป็นไร น้องเป็นไรโอ้ไปทำอะไรมา
สิมาทำไมล่ะ
เอาสิมาถ่ายคลิปไง
สิอ่ะ
อะไรโทรศัพท์เหรอ
สิหนูจะกลับบ้าน
อยากกลับบ้านกลับไปทำไม
หาพ่อสิ
อยากพ่อสิงห์ทำงานอยู่ ดูดิอุ้มไก่กันนี่ เป็นยังน่ะ เป็นยังน่ะ โอ้ยเขามีแต่ดีใจ อันนี้ห้องไห้
ไหนพ่อ
พ่อไม่ได้มาพ่อทำงานอยู่
หนูได้เสียงใครพูด
ก็เพราะสิทธิ์พูดไง
ทำไม
สิทธิ์พูดอบไง
แล้วมันแตกถึง แล้วกลับบ้านอยากกลับบ้านกับสิทธิ์นะ
กลับทำไมน่ะ
หนูร้อน
ฮะ
หนูร้อน
หนูร้อน
มันหนูอยากวิ่งนะ มา
ไปไหน
ว่างนอน
พาสิทธิ์ทำอะไรเอา
ว่างนอน
ไปง่วงนอน
จ้าตุกตักกด
<laughs> น้องเป็นอะไรฮะ ฮะไหนเพื่อพูดกับสิทธิ์หน่อย
น้ำอ่ะ
น้ำเหรอ
ใช่
น้ำสิเอาน้ำจากไหนอ่ะ
นู่น
ไหนไปไปไปเดินไปหา
เอาให้หน่อย
เอาไปไหนโอ้ยใส่ไปเนี่ย
มา
เอาไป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 พี่บอยพูดมาเลย พี่บัวมา วันนี้เป็นการเลี้ยงเป็ดนะพี่บัวนะ ป่าโหนี่ครับ ช่วงวันหยุดยายเขาก็ รับทั้ง3คนเลย
ขอกินน้ำหน่อย
<laughs> ยายแหวนก็จะรับ3คนแบบนี้นะครับ เออ อันนี้ห้องไห้ห้องฮักห้องโคตรนี่
นี่มันกินมามา
หิวน้ำเหรอ
ไม่
พี่บอยตักน้ำให้น้องกินหน่อยดู
ได้นี่นะไปตักน้ำ
อ๋อ
ไหนไหนยายข้าวก่อน
เสร็จแล้วกลับบ้านหน่อย
กลับบ้านอะไร
กลับบ้านสิทธิ์ข้ามา
สิไม่ได้กลับบ้านสิจะขึ้นไปเมือง
ถ้าไปมาอยู่ไหน
สิจะไปบุรีรัมย์ไง
หนูอยากไป
ไปทำไมหนูจะไปเรียนเหรอ
ใช่
ไปเรียนเหรอ ไปไหม ไอ้คิดรอบนึงไปไหม เกาหัวอยู่กำลังคิดอยู่ไปดีวะ
ลงได้นู่น
เอาให้โอกินด้วย
โอ้วาตาโต
ตักให้น้องกินด้วย
น้ำแข็งไม่มี
ไม่เป็นไรเอาตักให้น้องกินด้วยน้องหิวน้ำ
พี่ว่าโอ้ทำไมถึงพี่ว่ากินได้ นู่นอยู่ตรงนั้น
นี่ครับ
นู่น
เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดก็จะมอมแมมสักหน่อยนะครับผม
ไก่
เป็นผู้หญิงเลี้ยงเป็ดซะแล้วผู้สาวเลี้ยงเป็ดโอ้ย โอ้ยเขียดแห้งโอ้ย เขียดอีหยังเหรอ เขียดอีหยังเหรอ
โอ้มาเล่นกระโดดเชือกกันไหม
เขียดอะไรผู้ใด
พาพยายพาไปเก็บไข่ไป
ไม่
เก็บไข่เป็ดไหม
โอ้
<laughs> อ้าว
โอ้
อย่าตีกัน
โอ้ยสิทธิ์เขาไม่ได้มาเอาลูก
สิไม่ได้เวลาสิมาถ่ายคลิปเฉย
สิทธิ์มาเล่น
สิมาเล่นซื้อ
โอ้ไปเลย
สิทธิ์มาเล่นเฉยๆสิทธิ์ไม่เอาไปหรอก
ทำอะไรนี่
ลูกเหมือนที่ปืนเราเล่นเนี่ย
ทำอะไรเอ้าโดดข้ามโดดข้ามเอา
ถอยจักรยาน
เอาเล่นอะไรเอา
โอ๊บ โอ๊บโอ๊บ
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ
โอ๊ย โอ๊บ
เอาหลบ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 
ได้
เฮ้ยระวังลมเด้อนี่เขียวหักอีกเหลี่ยมนึงนี่ เอียนี่แต่งตัวว่าเลี้ยงเป็ดบ่นี่ ฮะ เฮ้ยมาแข่งแต่งตัวนี่อยู่บ้านนี่ เห็นผู้สาวคัก อบนี่เป็นคนชอบแต่งตัวมากเลยนะครับ
ไปเอาไก่อ่อนแอน
<laughs>
ขุดดิน
ขุดดิน ขุดดินอะไร
ไม่โค
ไหนรถแมคโครนี่มันเล่นตรงนี้นี่
ตุ้ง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 
ทำไมไม่ใส่รองเท้าด้วยอบ
หนูอยากไปบุรีรัมย์ด้วย
เอ้ยไปทำไมน่ะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเหรอ
ใช่
ไปเหรอ เอ้ยหนวดออกแห้งแล้วจะแม่ในพ่อคักหนวดนี่
ใคร
อบแหละ
มาสบายดีเปล่า
สบายดีครับ
สบายจ้ะ กุด
อุ้มไก่ ไอ้อบอุ้มไก่โชว์หน่อย อบอุ้มโชว์หน่อยพี่บอกอุ้มโชว์แล้วโอ้อุ้มยังสั่นไหนอุ้มมาฝั่งนี้นี่ หาหนาพี่
จุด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 
เออเออ
จุดจุดจุด เอาจุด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 ไหน
บุยคนหยาดไก่จะคน ไม่นะ
จุดจุดจุด
แล้วดูไก่
มีเบอร์ละออนแอน
ไก่นี่ก็เชื่องนะครับ
จุดจุดจุด
แอน
จุดจุดจุด
มาเลยต้องขอมาหล่ะมา
อีเจดุดดุด
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
อีเจดุดดุด
เอ๊ะเอาเราขี่ไก่แล้วเอา
นั่น ไม่อีมดแดง
ระวังระวังระวังเกิดมาใส่กัดเด้มันกัดเด้
กัดหนูไปแล้วขังหน่อยพี่พูดอยากขังออนแอน
เอ้ยอย่าขังใจเย็นเอาเปิดถ้าอยากขังก็เปิดไปเอา ขังแล้วปล่อยด้วยนะ
ไปเลยไปไป
ไป โอเคขัง5 นาทีพอ
5 นาทีแล้ว
ยังไม่ถึง5เลย2 วิเอง
อันแอน
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลโอ้
สวัสดีนะ เอามาแล้วมาแล้ว เขามาแล้วครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังนี่ ยังนี่ เอาแล้วครับแยกกันเหรียญแล้ว เอาให้น้องจับด้วยเหรอน้องอยากจับแล้วนะ เฮ้ย อย่าไปตีมันเหรอจับมันเลยดี